สบายดีและสวัสดีพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ
สบายดี
มื้อนี้สาวสุขได้หมังโมมาเนาะพี่น้องนี่ ที่แรกว่าสิไปเลาะเอามังโมถุงที่เพิ่นเฮ็ดขายนะพี่น้องถุงละ20,000กีบนะ ไปแล้วมันบ่มีมันเบิดเนาะคิดว่ามังโมสิถูกฤดูกาลนี้ค่ะมังโมยังแพงอยู่พี่น้อง ไปแล้วเห็นแต่มังโมหน่วยซ้ำนี่แหละ แม่ให้เจ้าทายหน่วยเท่าไหร่
20,000
<laughs> 25,000กีบ ที่แรก
เกินไป
ที่แรกเพิ่นว่าหน่วย30,000กีบสาวสุกหนาต่อแท้ต่อว่าต่อจนเพิ่นลดหน่วย25พี่น้อง อัน25,000กีบนี่ก็ประมาณ50บาทพี่น้อง ประมาณ40เกือบ50บาทนี่แหละเนาะหน่วยอัน30ต่อเพิ่นจนเพิ่นหลุด <laughs> 25,000กีบ ที่แรกว่าสิเอาหลายๆหน่วยพี่น้อง ไปเพิ่นว่าเจอมังโมแพงบ่กล้าเอาหลาย ก็เลยได้มาหน่วยเดียว ที่แรกว่าสิไปเหมามังโมหน่วยน้อยว่ะไปเพิ่นเจอป้าแดงเลยพี่น้อง เจอแต่หน่วยใหญ่ๆไปผัด มังโมก็แพงขนาด สิผ่ามังโมกินก่อนเนาะแม่เนาะจั่งสิปอกหน่อไม้
อืม
สาวสุกได้หน่อไม้ไหลมาพร้อมพี่น้อง หน่อไม้ไหลสดๆงามๆเลย ไปเลาะแถวตูบแคมทางเลือกเอาเลย <laughs> ว่ามักแบบใดหน่อไม้ ป้าแม่แดงแท้ใดซีมมาก่อนหวานบ่ หาปาดให้บ่
ปาดให้แม่เนี่ย
ซีมมาก่อนหวานบ่น้อ อ่ะจับซีมแล้วจังล้างมือแม่
อืม
จับซีมเลย
อืม
หึ
หวานมันแค่น้ำตาล
บ่นี่พี่น้องแดงขนาดเฮาสิบ่ได้ผ่าเบิดยามแมงวันมาตอมเนาะ อ่ะให้แม่เพิ่นซีมจักเปียงสองเปียงมันหวานแฮง อืม อืมหวาน ที่แรกว่าสิเอามังโมตัวเป็นถุงอะนะพี่น้อง ถุงหนึ่งมันมี 4-5หมาก แล้วมันบ่แดงแห้งแล้วมันเนาะมันบ่หวานแฮงมันมีหน่วยอัน
แล้วมันก็มีหน่วยหวานหน่วยบ่หวานอันนี้หน่วยเดียวคันหวานละหวานเบิด
อืม แม่น อันนี้หน่วยเดียวหวานละหวานเบิดเลย
<laughs>
อืม ก็บ่หวานแฮงปากเฮาค่ะ แม่เพิ่นปากคนเบาหวานบ่สู้กินหวานเพิ่นหวานแฮงพี่น้อง มังโม่เฮาก็พากันกินบิ้งเดียวเนาะพี่น้องเพราะว่ามันหวานเนาะแม่เนาะ เวลาเฮาจะสิกินต่ออีก เฮาสิพากันมาปอกหน่อไม้เอาไปแกงเหี่ยงก่อนพี่น้อง มาเบิ่งหน่อไม้ไล่งามๆนำกันตอนนี้กะสิเบิดฤดูหน่อไม้ไล่แล้วเนาะแม่เนาะ
อืม
อันนี้ก็น่าสิเป็นรอบสุดท้ายแล้วที่เราสิได้กินพี่น้องเฮาก็ยังบ่อิ่มเลยแกงต้มจ้ำแจ่ว เพิ่นใส่ถุงแต่ว่าสาวสุกยามมันเหี่ยเพิ่นก็เลยใส่กระสอบไปอีกพี่น้อง นี่ ถุงแบบนี้ พี่น้องนี่
เป็นบ่ใส่กระทงพัด
เออลืมแล้ว <laughs> เอามาใส่พะโตกเทิงเลยใส่กระดงพัดจะเอาขึ้นทำไมเนาะ
อืม
มันคายพี่น้องเลย เอากระดงพัดห้องเทิงก่อนหน่อยาวเนาะแม่เนาะยามนี่เนาะ
อืมแหนงหน่อไม้เป็นตาแซ่บเนาะ
แหนง บ่แม่นหน่อพี่น้องแหนงอันนี้ค่ะ
อืม
ดำคือลือเข้ากับกระดงพัดเลยบัดนี้ บ่เห็นหน่อไม้แล้วบัดนี้ ได้มา2ถุงเนาะพี่น้อง เพิ่นก็แถมยานางให้น้ำได้ถุงละอันถุงละห่อ ลืมเอาอันถุงมืออย่างมานำมันคายพี่น้องนี่ เนี่ยงามเนาะแม่เนาะ
อืม
หน่อยาวขลาดอยู่ อัน ประมาณห่อละ ถุงละประมาณ 10,000 กีบถุงละ20 บาทเนาะพี่น้อง ถุงละ20 บาท เฮาโหลหน่อไม้จากอันกระด้งพัดออกเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮาสิเอากาบเพิ่นนะใส่กระด้งพัดเอาหน่อไม้นะใส่พะโตกใหญ่เนาะฝั่งไทยเพิ่นจะเอิ้นว่าขันโตกเนาะพี่น้องอันนี้เนาะเฮาเลยจะเอิ้นว่าพะโตก หน่อไม้ก็เป็นเงินกีบ 20,000 กีบเนาะพี่น้องแล้วก็เงินบาทก็ประมาณ40 บาทเนาะ ถ้าว่าให้พี่น้อง FC เลือกว่าเติมน้ำมัน40 บาทเข้าไปหาหน่อไม้อยู่ป่ากับ40 บาทไปเลาะซื้อแถวตูบแคมทางพี่น้อง FC สิเลือกตัวใด <laughs> ถ้าว่าเฮาไปหาอยู่ดงเนาะพี่น้องไปหาอยู่ป่าเนาะมันมีความเสี่ยงที่ว่าเฮาเอาอัน มอเตอร์ไซค์ไปจอดไว้ แล้วบ่มีคนเผาเฮาเข้าไปหาหน่อไม้ออกมาเขาเจ้ายืมมอเตอร์ไซค์เฮาไปอย่างถาวร <laughs> กับเฮาไปเลาะเอาแคมทาง มันสิง่ายกว่าเนาะพี่น้อง <laughs> แม่นบ่แม่
อืม
แม่เพิ่นก็ลงมือปอกก่อนแล้วนะพี่น้องสาวสุกก็สิมาปอกก่อนบัดนี้ แหนงน้อยแหนงใหญ่ปนกันพี่น้องอะ มาลุ้นนำกันว่าปอกแล้วสิได้หน่อหลายปานใดเนาะ คายเด้อพี่น้องหน่อไม้ไล่นี่ค่ะ คายแห้ง คายที่สุดของหน่อไม้คือหน่อไม้ไร่นี่แหละแม่นบ่แม่
อืม
หน่อไม้อื่นก็บ่ปานใด
นอไรนอเฮียขาย
หน่อไม้เฮียเออหน่อไม้เฮียก็คายไปหากับเขาไอ้นางมื้อน่ะฮะ ทั้งคายทั้งยุงลุ่มสาวสุกพี่น้องลุ่มจนว่าบ่มีบ่อนสิลุ่ม
ขาย
เป็นมาแต่น้อยๆแล้วที่ว่าเข้าป่าเทื่อใดสาวสุกออกมาหายุงเต็มเบิดตนโตแม่นบ่แม่
อืม
แม่เพิ่นพาเฮาเข้าป่าแต่ยังน้อยพุ่นน่ะ หาหน่อไม้หน่อมันหาเห็ดหาหอนพี่น้องยุงลุ่มป้อ
แม่บ่พาเข้าจักสิกินหยัง
น้ำคันก็ลุ่ม น้ำคันเนาะแม่
อืม
ตอนยังน้อยกินขนาดกินสาวสุกไปหาสอนปูสอนปลาไปหาเก็บหันเก็บนี่ <laughs> พี่น้องหน่อนี่ คันโตเพิ่นอันปอกแล้วหาราคาก็สิแพงกว่านี้ได้พี่น้อง อันนี้โตหน่อสดมันคายเฮามาปอกเองเนาะแม่เนาะ
อืม
ปอกเพื่อสิได้เด้ซะมันก็เลยแพงคันซื้อโตมาปอกเองเนี่ยมันสิถูกแหน่จักหน่อย ป้านกฮ้องพี่น้อง มากินแกงหน่อไม้ไล่นำกันเด้อพี่น้อง เฮาสิปอกหน่อไม้ไล่เอาไว้แกงตอนเที่ยงนี่ล่ะ บอกอายเพิ่นได้กบ2ตัวเนาะแม่เนาะ
อืม
แม่เพิ่นว่าอยากกินแกงกบ แกงกบ <laughs> แกงหน่อไม้ไล่ใส่กบ
เออแซ่บได้
นัวเนาะแม่เนาะ
อืมแกงนอกไล่ใส่กบก็คักเลย
เผากบแล้วก็คั่วซับตอนแล้วก็แกงใส่ โตส่ำใดแม่
ตัวซ้ำตัวหนึ่งละ ซ้ำ
ส่ำ4นิ้วเหรอ
สี่นิ้วตัวหนึ่งละซ้ำสองนิ้ว
ส่ำ4นิ้วกับส่ำ2นิ้วพี่น้องเอาไว้แกงใส่หน่อไม้ไล่แม่เพิ่น
พอเมื่ออยู่
เหมือดพอดีนัว <laughs> พอได้รสชาติกบ ปอกแล้วก็ได้หน่อประมาณนี้พี่น้องหน่อส่ำนิ้วก้อยนี่แหละ ถ้าเอามาปลูกกะให้มันเพิ่นเป็นกอใหญ่ก่อนจะกินเนาะแม่เนาะ มันยังกอน้อยอยู่เดี๋ยวนี้เนาะ
เออ
กินผัดจนหน่อยเพราะว่าดับแห้วหน่อไม้ไล่เฮาก็เอามาปลูกไว้แล้วพี่น้อง ยังหน่อไม้อย่างเดียวที่ว่าเฮายังบ่ทันเอามาปลูกเนาะพี่น้องนั่นก็คือหน่อไม้กระแสน เพราะว่าเฮายังหาพันธุ์เพิ่นยังบ่ได้เนาะแม่เนาะ
อืม
หาก่อเพิ่นนะพี่น้อง
ว่าเดือนหกให้ลูกชายไปเอา
ไปเอาอยู่ท่าแขกพุ่นเนาะ
ไปเอาอยู่คำกบนี่นะมีเออมีหลายคำกบ
คำกบบ่มีบ่ เพิ่นว่ามีเออ
อืม
ฮะคือบ่เห็นเพิ่นหาเอามาขายแคมทางจ้ะ
อืมคำกบมันก็บ่ได้ไกลแคมทางเขาหา
บ่ อยู่ในพุ่น
ได้พอได้ไปกินเขาเขามีหลายอยู่
อ๋อเข้าไปหาขุดเอา
อยู่ในกลางบ้านเขาเลยได้
บ่
อืม ถึงหัวเฮือนเขาเขาเอาไปเอาโลด
คือสิพ่อจะได้กินเนาะบ่พอได้ขายดอกคันอยู่กลางบ้าน
อืม
คำกบกายดมมะแงวไปพี่น้อง
กายดมมันแง้วไปแล้วก็เข้าในผู้อีก
เข้าในไปฮะสาวสุกก็ยังบ่เคยเข้าเห็นแต่ทางเข้าซื่อๆเพราะว่าทางมันยาก
ไกลเติบได้เข้าไปพูดแล้ว แข้งห้วยทะหาวพูดแล้ว
ไกลเติบเนาะ
อืม
คายหลายขนาดพี่น้องเอ้ยโอ้ปากมือ หาความแซ่บผัดหน่อไม้ไล่นี่ได้แซ่บ <laughs> หน่อไม้ไล่กับหน่อไม้กระแสน หน่อไม้ไล่นี่เพิ่นสิมีความนัว เนาะแม่
อืม
จำแจ่วแซ่บสุด กินรอบนี้แล้วก็เบิดแล้วบาดนี้ บ่มีแล้วเบิดฝนละ เดี๋ยวตอนแรกสาวสุกสิถ่ายเบาอ้ายเพิ่น คัดเพดานเนาะพี่น้องตอนแรกเนาะ ตอนนี้เบาอ้ายเพิ่นคัดเพดานทางลุ่ม มื้อแลงสิถ่ายเบาอ้ายคัดเพดานพี่น้อง FC แนะนำเข้ามาเดี๋ยวสาวสุกสิอ่านเบิ่งคืนอีกเนาะว่าเพิ่นให้ทาอิหยังจักอย่างนี่แหละทาสีทาอิหยังซอยเบาอ้ายแหละเพิ่นว่า เบาอ้ายคัดเพดานแหละให้ทาซอยเพิ่นว่าทาแถว ริมเพดานบ่หรือว่าแนวใดเนาะเดี๋ยวสาวสุกสิอ่านคืน สาวสุกก็ยังบ่เข้าใจเพราะว่าสาวสุกก็บ่เคยเฮ็ดพี่น้อง บ่ฮู้ปานใดเนาะ มื้อแลงเดี๋ยวสิลงไปเบิ่งแล้วก็ถามเบาอายเพิ่น โตเกียวน้องน้อยเพิ่นบ่อยู่พี่น้องมื้อนี้นะเพิ่นพาเดี๋ยวไปเลาะซื้อเครื่อง ซื้อของอยู่ในเมือง สาวสุกกับแม่วาก็เลย ถ่ายคลิปสองคนมื้อนี้
อืม
แดดแฮงขนาดมื้อนี้ เบิ่งเฮากล้องเฮาจนดำคือลือเนาะโทรศัพท์เฮา ลมบ่แห้งเนาะแม่มื้อนี้เนาะฮ้อนเนาะ
อืม
ว้าผู้ใดเกี่ยวข้าวนี่มีแต่อุกพี่น้องเอ้ย
ฮ้อนแปลกปีแต่เก้าปีนี้หาฮ้อนกว่าเก่า
ฮ้อนแฮง
ขนาดยามเดือน 12นี่ไปตากแดดเกี่ยวเข้าเนี่ยแป๊บเดียวแห้ม
โอ้เป็นวิน แหมเสื้
แดดแห้ม
อผ้านี่คือเปียกเบิดเลย เหื่อย้อยเนาะแม่เนาะ
อืม
แม่เข้าคักบ่มีเจ้า
ธรรมดาบ่เข้าก็ได้
<laughs> เฮาว่าบ่สู้ผลใส่อันนั้นผลใส่หินนะเข้ากว่า เจ้าผลเอาอันนั้นผลน่ะมันบ่เข้า มันเข้าแต่แรกๆ สังกะสีเฮามันติ่งเนาะพี่น้องมันได้ยินเสียงแอดแอดแอด เลิกขึ้นบ้านใหม่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาได้อันเรื่องชัดเจนแล้วก็แน่ชัวร์แล้วเฮาสิมาแจ้งพี่น้อง FC เด้อพี่น้อง FC ก็ถามเข้ามาเรื่อยๆเลยว่ามื้อใดขึ้นบ้านใหม่บอกแหน่เด้อเฮาว่าสิบอกพี่น้อง FC อยู่เนาะแต่ว่าเฮายังบ่ทันชัวร์พี่น้องเอ้ยเฮาก็ยังถามอันเฒ่าแก่แนวโฮมหลายคน ว่ามื้อใดมันดี มื้อใดมันงามเนาะเฮาก็ยังบ่อยากบอกพี่น้อง FC เดี๋ยวมันสิผิดพลาดเนาะแม่เนาะ
อืม
เดี๋ยวเฮาได้มื้อชัดเจนชัวร์เฮาก็สิแจ้งลงทั้งช่องโตเกียวแล้วก็ช่องสาวสุขให้พี่น้อง FC ได้รับรู้นำกันเนาะวันขึ้นบ้านใหม่เฮาเฮาบ่ได้ว่าสิปิดบังหรือว่าบ่บอกเด้อพี่น้อง <laughs> เฮายังบ่ทันได้ชัวร์หน่อไม้ปอกแล้วก็ได้ประมาณนี้เลยเนาะพี่น้อง ของสาวสุขในกระเตาะสีเขียวนี่เลย แม่เพิ่นและในกระซามนี่เนาะเฮาสิถอกโลปนกันเลย ได้บ่เต็มกระซามเกือบเต็มเนาะพี่น้อง พอดีได้แกงสองถ้วยแล้วก็สิแบ่งไว้กินกับต้มจ้ำแจ่วนำเนาะ อันนี้ก็เป็นยานางพี่น้อง เดี๋ยวสุขขอตัวไปดังไฟต้มหน่อไม้ไว้ก่อนเด้อ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวสุขนี่เด้อ สบายดี บาย